สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรธรสองเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้ำเพชรรักชุมค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพนุวิทย์ศรีวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุเชียยาบา และเด็กชายธนภัทรฝักไทยสงฆ์ค่ะ วันนี้พวกเราชั้นม.1/1 จะมาทำวงจรไฟฟ้ากระพริบค่ะ
นำสายไฟเส้นที่ 1 ต่อเข้ากับขั้วบวก แล้วต่อในแถว A ค่ะ นำสายไฟเส้นที่ 2 มาต่อเข้ากับขั้วลบ และต่อในแถว A ค่ะ นำสายไฟเส้นที่ 3 ไปต่อให้อยู่ในแถว E จนถึงแถว F ในช่องที่ 5 ค่ะ นำสายไฟเส้นที่ 4 ต่อจากช่อง E ไปถึงช่อง F ค่ะ นำสายไฟเส้นที่ 5 ต่อจากช่อง 9 ไปถึงช่อง 10 ในแถว C ของฝั่งซ้าย สายไฟเส้นที่ 6 มาต่อในแถว G ช่องที่ 9 จนถึงช่องที่ 11 ทางฝั่งขวาค่ะ นำสายไฟเส้นที่ 7 มาต่อในแถว G ช่องที่ 10 จนถึงฝั่งขวาแถว F ช่องที่ 18 ค่ะ สายไฟเส้นที่ 8 หรือเส้นสุดท้ายมาต่อในช่องที่ 10 ถึงช่องที่ 18 ของแถว B ทางฝั่งซ้ายค่ะ ซึ่งมันจะไขว้กันนะคะ เส้นของสายไฟสามารถดูตรงนี้ได้เลยค่ะ นำไดโอดมาใส่ดังคลิปได้เลยค่ะ นำตัวต้านทานมาใส่ต่อเลยค่ะ ต่อไปก็นำตัวต้านทานอีกหนึ่งอันมาใส่ด้วยนะคะ ต่อไปก็จะติดทรานซิสเตอร์นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ตัวต้านทานฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ โดยการใส่ตัวต้านทานของเราจะมีสองฝั่งที่เหมือนกันเลยนะคะ ก็คืออันตรงกลางที่ติดกันก็จะเหมือนกัน แล้วก็ฝั่งทั้งสองข้างก็จะเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องใส่ให้ตรงกันด้วยนะคะ โดยวิธีการใส่คือทรานซิสเตอร์แล้วก็ไดโอดเนี่ยต้องให้ขาลบเนี่ยอยู่ล่างนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ตัวต้านทานตัวสุดท้ายค่ะ เวลาเราติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ เราควรดูให้ดีนะคะ เพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาด และวงจรของเราจะได้ออกมาเป็นดังที่เราต้องการนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นการใส่ทรานซิสเตอร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ การใส่ทรานซิสเตอร์เนี่ยเราต้องให้ ด้านที่เป็นหน้าตัดนะเข้าหากันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการใส่ตัวเก็บประจุ ตัวเก็บประจุเนี่ยเราต้องใส่ให้ขาล่างเนี่ยอยู่เป็นขาสั้นนะคะ ไปเนี่ยเราก็จะใส่ตัวเก็บประจุอีกตัวนึงนะคะ โดยที่เราให้ขาสั้นเนี่ยอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังใส่ขั้วถ่านที่ขั้วบวกและก็ขั้วลบนะคะ โดยเราจะใส่สีดำที่ขั้วลบแล้วก็สีแดงที่ขั้วบวกค่ะ จากนั้นนำขั้วถ่านไปติดกับฐาน 9 โวลต์นะคะ ไฟก็จะกระพริบแบบนี้เลยค่ะ ชีวิตของคนเราก็เหมือนไฟฟ้ากระพริบนี่แหละค่ะ กระพริบบ้างดับบ้าง เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราก็จะมีทุกข์บ้างสุขบ้างเป็นธรรมดา ดังนั้นหากเจอวันที่แย่ก็ขอให้ยิ้มและสู้ต่อไปนะคะ ถึงแม้วงจรไฟฟ้ากระพริบของกลุ่มเราจะไม่ได้ perfect แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไม่ได้นะคะ ขอแค่เราไม่หยุดพัฒนาตนเอง แค่นี้สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองค่ะ ทั้งนี้หากผิดพลาดประการใด พวกเราขอขอโทษด้วยณที่นี้ด้วยค่ะ